ครับผมอันนี้คือเป็นปลาอะไรครับผมพี่โอม
เอามา ปลาจาระเม็ดครับผมตัวนี้คุณพ่อยาครับผมยาพี่ยาพ่อยาอำนาจกันแล้วกันครับผม
เมียน ครับผม
โอ้มันสุดยอดจริงๆเลย
ยอดมากครับผมนี่คือปลาจาระเม็ด
สุดยอดครับวันนี้พี่แจ็คนะครับพี่แจ็คสุดยอดครับ
ขอบคุณครับตากล้องสำหรับโอมศิวกร
ตกนะ
โอ้ยขอบคุณ
โอ้พี่โอไอ้ขันมันจุ๋มลงหันเจ้านี่แบบมือแรงมันเข้าไปนอนเลยเนี่ย
โอ้เครียดกันเมื่อปีได้เลย
เอาขึ้นไม่ถึงใส่บ่วงเอาด้วยครับนี่ปลาครับ มา หัวคือหกเสียงข้างๆเลย
ไปเลยปะเนี่ย โอ้ยจะบาดก้อนเดี๋ยวนี่
เดี๋ยวไอโอมเอาไอโอมถือเอา โอ้
อันนี้
แบบ บรรยากาศที่ยังเข้ามาหลักถึงงานบ่อย
บรรยากาศหลักเลย
จับปากจับปาก ไว้จับปาก โอ้ยบรรยากาศ อัดไว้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  คุณ
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
เข้า เอายัดพุ่มไว้ยัดพุ่มไว้ยัดพุ่มไว้ อย่ามันขวมได้ ปรุงเดียวเดียวนี่ขวมปีนลงหันนี่
ครับมันกัน
เครียด3 ปีได้เลย
นี่ครับ เป็นบรรยากาศในการลักปลานะครับ
เสียงดังอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
ลักปลา
เสียงดังนะครับเพราะว่าเรามาเลิฟนะครับ
มาเริ่ม
เรามาเลิฟนะตอนเนี้ย
ดูไปลักปลาเขาหนีเสียงดัง
เราได้ปลามาแล้วหนึ่งตัวนะครับ
โอ้ย
เป็นอย่างนะครับเรามาลัก
บรรยากาศ นี่ครับเต้
โอเค พ่อย่างดีเลย
นี่มันดูจระเม็ด
พ่อโลไว้เนี่ยเหรอ
โอ้ย
โอ้ยอย่ามา
เจียด
โลไก่
เงินบ่
ไป
ตัวบุกเก่งเนาะ โอ้สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวถ้า เพื่อนๆที่อยู่ในเฟซนะครับถ้าอยากให้พวกเราไปลักปลาที่ไหนก็คอมเมนต์
คอมเมนต์มาได้นะครับ คอมเมนต์มาได้นะ
คอมเมนต์ได้ครับผมแล้วพวกเราจะไปทำไปลักให้
ทำการเลิฟไปเลย
ยังไงวะ
ปลานิ่นอยู่ตัวนึง
โอ้มีครับมีนี่
โอ้ยปัดโอ้ยพอมันคือใคร
เอารถ
โอ้ย
ใครดอก มันน่ะไหม
ปลาในทองเลยเนี่ย
นี่มันด่าเขาเนี่ย
ปลาในทองเลย
มันเห็ดปากจูนะ
เอ๊ะกินรถ
ผง
นี่
ปวดเขา โอ้นี่นะคือปีใหม่ครับกูดิ
บอกไปดิ
พี่โอ้พี่นั่นนี่ยังเหรอ
ตม
โอ้แม่ครับ งาไม่ดีด เนี่ยผม
ตอนนี้มันคือปลา อะไรนะอันนี้คือปลา
ปลาไหน
อันนี้คือปลาในทอง
ไม่
นี่ปลาเลี้ยงนะมั้ย
เนี่ยแม่มันด่า
มันไม่อม
ฮะ
ปลาเลี้ยงบ่
ปลาเลี้ยง
มันชื่อว่างเลย
ฮะ
ตัวนี้ชื่อว่างเลย
ในทองครับในทอง
ในทอง
อันนี้คือจระเม็ด
ดูสังเกตที่หน้ามันให้ดีสังเกตที่หน้ามันให้ดีโผง
ครับผม
ของตาย
ของ ตาย
ตาย โอ้ตาย
เรามาลักปลานะครับแต่เราใช้เสียงนะครับ
ปลา เสียงดังครับ
โอ้
เรามาลักปลาครับ
ไม่ได้ตลก
นี่ครับอันนี้คือ มือแหแล้วครับ
จับกันไปใส่เอามันมีดจิรีอยู่
ตลกนะ
เปียกซ้ำวันนี้ นี่ครับผมคือแบบเรามาลักนะครับแต่ว่า
ได้ ใส่บาทแรกกูถือพ่อบาทพ่อโต
เจ้าของสระบอกว่าลักเลยครับ
ลักเลย
หวานยังไงก็ไม่ถูกหรอก
เจ้าของสระอนุญาตแล้วเด้อ
อนุญาตแล้วครับ ซิมา ซิว่าเนาะซิว่าในที่ท่านก่อนนะซิมาลักยังล่ะฮะมันบ่มีปลามัน ต้องไปดูมัน
สิว่าลักยังปลาเนี่ย
บ่มี ไงหัวขุดมือวัดนี่วะดิ
มันเอาปลามาเรียก
มันได้เลี้ยงอยู่จริง
ไปเจ๊ไหมเจ๊ไหมเจ๊ไหม
ฟังคุณอีกจังหวัด
ไปพุ่นแล้วผมว่า
เจ๊ไหมเจ๊ไหมรักเจ๊ไหม
ไปรักแกไหมครับ
วันนี้คลิปเราก็ได้มา4 นาทีแล้วนะครับ ไป เอา ห้ามดึงไม่เด้อ ดีดตาล เอาอันนี้นะ โอ้บรรยากาศห้องนี้ใช่ได้เลยเด้อ
กลาง
โอ้นี่ครับพ่อ
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตลักปลาไปครับผม
นี่พ่อนอนเฝ้าป่าครับเมื่อนี้
ได้ยักตัวละ
มี3 ตัวตัวน้อย2
โอ้
ตัวยังหนึ่งแต่ละเม็ด
เป็นไงครับผมมีภารกิจการลักปลา
ครับผมก็ถือว่า
สำเร็จ
สุดยอด
สุดยอดครับผมใช่ไหม
ปฏิบัติการสำเร็จ
แต่รักได้หลายตัว
เราลักหลายเติบอยู่นะครับ
หลายเติบหลายเติบ
เอาตัวใหญ่เนี่ย คอโซ่หน่อยคอโซ่หน่อย
ขอโซ่ผมเก็บไหมเฮา กูละ
นี่คืออะไรนี่คืออะไร
โอ้นี่ตระกูลปลาบิเลียนย่าครับผม
เรียนยาเรียนยา
โอ้โห
จุกปางไว้
เอาตัวขึ้นมา
มันจะกัด
โซน่าด้วยโซน่า
นี่ครับผม
มนุษย์ด้วยมนุษย์ที่รักด้วยครับ
ไอ้มันชื่ออะไร
มนุษย์คนที่รักด้วยครับ
นี่ครับผม
ด้วยชื่อครับผม
เนี่ย
เรียกรักนะครับ
ปลาจาระเม็ดครับตระกูลเดียวกับบิรันย่าครับผม
เรียนยาครับผมเอ้า
สังเกตที่ปากว่า
มันปากคมไว้เนี่ย
คมแล้วเนาะ
โอ้
โอ้ย
โอ้คุณนะปาดเขียวมันเขียวข้นวะ
ว้าย
เอาคือเขียวข้นเนี่ยเอาเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ เขียวข้นมันขักไม่ได้
อ๋อมันกัดคมแห้ง
เฮ้ย
ดูหน้ามันหน้ามัน
แม่หน้ามันหน้าหมา
เขี้ยว
กูเขียวไม่ไอ้พวกนี้
ไม่ใช่คนนะเนาะ
ปิเรยาปิเรยา
เขี้ยวมันก่อนดูเขี้ยวมันสักก่อน
ปิเรยาบ้านเฮาอยู่เนาะนี่แมน
ใช่แล้วครับไปไปไป
ดูปะเฮาปะ
ไป
เนี่ยเขียว
เดี๋ยว
เนี่ยทับเชียง
ครับผมปิเรยาปิเรยาใส่กับแพ้พี่โอมครับวันนี้ครับ
ไป พร้อมแล้วครับพร้อมย่างพร้อมย่างพร้อมย่างแล้ว
เห็นไหม เอาไปเอาไป ไปเดี๋ยวเฮาไปลุยกันต่ออยู่ที่บ้านครับผม
จวดเลยแบบนี้
ไปจวดจวดจวด